เบิ่งครับ เม็ดใหญ่มาก กะปิใหม่ๆ เลย แล้วมารวมกับพวก ซองไปครับ เดี๋ยวเราต้องใช้ตะเกียบกิน อื้อหือ สุด เดี๋ยวหอมที่อยู่หลังเอามาอีกเลย อยู่หลังกล้อง สุดยอดครับ เจียวแซ่บ สุดยอดมาก มันแกงนะครับผม สอดไปทางใดได้พี่ ข้างหลัง
ภูเขา
ภูเลยบ่ สุดภูเลยครับ
สุดภู
ถ้วยจักบาทแม่
ยาย ถ้วยจักบาท
30 บาทจ้ะ
30 บาท
โอ้โห ถูกมาก กากหมู โอ้โห บ่เผ็ดว่าซั่น เอาเอ็ดบาทครับผม เผ็ดแต่มันแซ่บครับผม แซ่บมากเลยครับ กากหมู หายาก ฝีมือ แซ่บอีหลีครับผม ใครใจก๋วยเตี๋ยวต้องเข้ามากินเบิ่งครับผม นาแกมันแกง
เราขายแต่แม่เราเป็นเด็กน้อยเหมือนเดิม
มีเยอะมากครับ โอเคครับผม
พริกอีกนะ พริกบ่จีเนี่ย
ไปแล้ว ไปแล้ว เผ็ด
บ่ใจไว้หมอเนี่ย
พริกน้ำเลยจ้ะ